ก็ให้ฟังลูกชายเล่ากับคือเรื่องก็คือว่าโรงเรียน,น,ยนอะไรของลูกจริงๆไม่อยากมาหรอกแต่ว่ามัน,นขเขาถูกขู่ไงที่เขาเขาก็เลยไม่สู้มันก็เลยเล่นเขาเลยนขอนนัเี่ยนีไงทำร้ายหลานหลายที่ทั้งกับลูกชายอ่ะชายเขาก็ กขาก็ตกลงว่าเออสองแขนเขาก็ยินดีให้ค็นของเด็กแล้วตัวของของลูกชายอ่ะอายุ19เองก็มีงานเลี้ยงกันผมก็ในงานก็มีกินเหล้ากินสุรากันแล้าก็เกิดเขาเหมือนเขาจะเมาเมาเหล้าเหมือนกันแต่ที่ดื่มไมล่ะอแม่ไม่เขไม่ดื่มผมผมผมไม่ดื่มหล้าแล้วก็คือการที่เพิ่นกำนานเนี่ยคือแฟนของผู้ชายคนนี้แล้วเขาก็เกิดอารมณ์รุนแรงขึ้นมา แบบว่าเออไม่ควรที่จะตับผมแฟนคุณนะผมเอ่อผมแฟนคุณไม่ใช่ผมแบบผมสถานะที่จะให้ตับเล่นกันได้แล้วก็แล้วก็มีเรื่องกันเล็กน้อยซึ่งผมก็อยู่ข้างๆคุณมึนก็เขาบอกว่าพอนเพื่อนคนนั้นเนี่ยคนที่แฟนกันไม่อยู่เนี่ยโดนผู้ชายคนนั้นล็อกคอเสร็จแล้วผมก็อยู่ใกล้ๆพอดีผมก็เลยเข้าไปช่วยเข้าไปห้ามซึ่งก็ซึ่งเขาก็กลับหันหน้าเล่นงานที่ผมคนเดียว ผมก็ไม่ได้ทำลายเขาเขาก็ชกต่อยตลอดผมก็ผักเขาแก่กีดไปที่หลังของให้เสื้อขาดไปด้วย้นคของมอะไรเป็นของมีคมให้อเสื้อเสือลูกู่นไม่นที่มคาเนี่ยเดเดาคอานใหญ่ตนี้อเครื่องหลังที่เขากีดเราเนี่ยเราไม่เห็นใช่ไหมล่ไม่เห็นครับเอันนี้คัตเตอร์ปอ่าอันนี้ ไม่เขาไม่เห็นอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังทำข้างหลังครัมองไม่เห็นเนี่ยพอไปเจออย่างนี้ครับคือนี่ถ้าเปิดอีกก็มีถ้าเปิดคือว่าชพวกท่องเที่ยวออกไปแล้วเขากลับมาเนี่ยผมก็อยู่ในบ้านเขาก็มาเดียวน่าจะใช่ครอบผมกินไหมปะสูบกันอันนี้อันนี้ผมไม่ทราบว่ามีอย่างไรแล้วพวกเราสูบป่ะไม่ครับสูบก็เลิกพบครบเลยนี่รู้ไม่ไหว เป็นธรรมในเรื่องของกฎหมายไทยอะ่ะเราพึ่องอะ่ะเอาพึ่งใบบุญตรงนี้ว่าไทยว่ามันมีความยุติธรรมมีความถูกต้องกันนั่นเอง